สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แตนก็พาเพื่อนๆมาเข้าสวนนะคะ ก็เป็นผักที่ปลูกในกระถางนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ผักที่ปลูกในกระถางของแตนนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ เขากำลังงอกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระชายนะคะ อันนี้ก็ปลูกพร้อมๆกับคราวที่แล้วนะคะ แตนยังไม่ได้ขุดดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาขุดเดี๋ยวหลังจากที่แตนกลับจากต่างจังหวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขุดดูในกระถางนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอะโวคาโดพันธุ์บูธเจ็ดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์บูธเจ็ดเคลนะคะ ของแตนนี่แปลกมากเลยค่ะ เพราะเอ่อต้นเคลนะคะ เขาก็สูงอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ สูงอย่างเดียวนะคะ บางท่านที่ปลูกเนาะ มันไม่สูงแบบนี้เนาะ ของเรานี่สูง เป็นเสาไฟฟ้าเลยค่ะ ก็เดี๋ยวอีก เอ่อ เทอมหน้านะคะ เด็กๆเขาจะมาเยี่ยมชมที่บ้านเราอีกนะคะเพื่อนๆ ก็มาพอดีที่ผักของเรากำลังโตพอดีเลยนะคะ เด็กๆจะมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะ ก็มาเรียนรู้ แล้วก็มานั่งเล่น เดี๋ยวแม่จะเตรียมสถานที่ต้อนรับเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ อันนี้เป็นอะโวคาโดพันธุ์บูธเจ็ดนะคะ ที่เพาะจากเมล็ดนะคะ ก็ต้นนี้เพาะจากเมล็ดที่เอาลงดิน แล้วก็อันนี้เป็นต้นที่แช่น้ำนะคะ แต่ก็เอามาลงดินเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ กล้วยไม้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ แต่ก็ย้ายจากตรงตรงนู้นมานะคะ เพื่อที่จะมาจัดในกระถางนะ เพราะเขาเหลือเท่านี้แล้วนะคะ ก็ใส่ เอ่อ เนี่ยค่ะ ใส่ขุยมะพร้าว อันนี้ก็เป็นกระชายที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ก็ตอนที่เราปลูกเคยปลูกเอ่อผักชีฝรั่งนะคะ ที่แตนเคยเอามาโรยเนาะ ตอนนี้ก็อันนี้มันติดมากับดินนะคะ ก็มาลงตรงนี้ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นหอมแย้ของพี่บีนะคะ นี่เป็นหอมแย้ของพี่บีกำลังเกิดเลยค่ะ กำลังเกิด กำลังเกิดงามดีเลยค่ะ อันนี้เป็น เตยหอมที่แตนเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ผักที่เขากำลังโตนะคะ อุ้ยจิ้งเหลน อันนี้เป็นถังน้ำ พอดีวันอาทิตย์แตนจะกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยเตรียมน้ำไว้ เดี๋ยวเราจะเอาผ้านะคะ มา ใส่ในนี้แล้วก็ให้มันหยดลงมาตามนี้ค่ะ สองกระถางนี้นะคะ กลัวไม่มีคนฉีดน้ำให้ อันนี้ก็เป็น ผักกาด ส่วนตัวนี้ก็เป็นสลัดนะคะ นี่ผักที่แตนลงไว้นะคะ ตอนที่เด็กมาเยี่ยมเนาะตอนคราวที่แล้ว อันนี้เป็นกะหล่ำเอ่อผักกาดขาวปีผักกาดขาวนะคะผักกาดขาวปีแล้วหัวใหญ่ๆเนาะแต่ก็ลองเอามาลงดูนะคะ ตอนนี้กำลังสวยอะ ฝ่ามือแต่ละค่ะ มีพริกหยวก สลัด แล้วก็มะเขือเทศ นะคะ ในอ่างนี้นะคะ อันนี้เป็น หัวไชเท้า หอมที่ลงไว้นะคะ อันนี้เป็นหอมญี่ปุ่นแต่ยังไม่เด็ดนะคะ ยังไม่เอานะคะเพื่อนๆ มันสวยอ่ะ มันสวยแล้วต้นมันใหญ่มาก เราก็เลยไม่กล้าที่จะเอาไปกิน เพื่อนๆหลายๆท่านก็คงจะเป็นเหมือนกันละค่ะ อันนี้ผักชีอ่ะผักชีฝรั่ง กำลังออกดอกนะคะ เราก็เอาไว้เขาติดดอกเนี้ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดเขาไปโรยนะคะ ตอนนี้ผักที่อยู่ในกระถางก็เริ่มที่โต อันนี้เป็นคะน้า เป็นคะน้านะคะ คะน้าใน อันนี้เป็น กะหล่ำดอก แต่โรยเมล็ดที่เหลือนะคะ เขาขึ้นสี่ต้น มันเป็นเราโรยตอนหน้าฝนน่ะ เม็ดเขาคงจะเน่าเสียนะคะ อันนั้นเป็นบีทรูทนะคะ เพื่อนๆ เป็นบีทรูทนะคะ กำลังมีหัวนะคะ หัวเล็กๆ ตรงนี้ค่ะ กำลังเป็นหัว ผักบุ้งนะคะกำลังงามเลยค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ หัวไชเท้า มีแครอทด้วยนะคะ แต่ลงแครอทไว้ อันนี้ก็เป็นกวางตุ้ง กวางตุ้งก้านขาว ก็ไม่กล้าเด็ดกินอีกแล้วค่ะ ก็เลยปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ อันนี้ผักชีที่แตนทำคลิปไว้นะคะ เดี๋ยวก่อนไปบ้านจะต้องบำรุงนะคะ เดี๋ยวก่อนไปบ้านต้องบำรุง ต้นเหลือง ตรงนี้มีเคลหนึ่งต้นนะคะเพื่อน ต้นนี้เคลต้นนี้นะคะ ใบสวยนะคะ ต้นไม่ค่อยสูงมาก อันนี้แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นกระหล่ำ กระหล่ำดาว น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นกระหล่ำดาวหรือเปล่านะคะ โรยไว้เยอะจนจำไม่ได้ค่ะเพื่อน ตรงนี้ก็เป็นมะเขือ เอ่อ มะเขือพวง มะเขือพวงที่เราตัดกิ่งมาปักชำนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อน อันนี้ก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เขาเริ่มที่จะงามแล้วค่ะ นี่อาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ หนึ่งอาทิตย์ที่เราเอา เอ่อ มาปักชำ ก็มีบางต้นที่ตายนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ตายไปแล้ว อันนี้ก็ได้หนึ่งอาทิตย์ มะเขือเอ่อ มะเขือพวง มะเขือพวง ผักที่อยู่ในสวน ผักที่อยู่ในกระถางนะคะ นี่พามาดูผักที่อยู่ในสวนนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นผักชี ผักชีนะคะ ผักชีเล็กนะคะ เขาก็กำลังโตค่ะเพื่อนๆ ที่แต่ทำคลิปไว้นะคะ อันนี้กำลังเขียวสดเลยค่ะ แต่ย้ายมาไว้กลางแจ้งนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้ในร่ม มากๆไปเดี๋ยวเขาจะใบเหลือง อันนี้เราก็ บำรุงด้วย น้ำ อ่า น้ำหมักอะไร น้ำหมักจุลินทรีย์ แล้วก็ น้ำหมักถั่วเหลือง แต่ทำน้ำหมักถั่วเหลืองไว้ด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นข้าวโพดนะคะ แต่ว่าแตนโละข้าวโพดออกหมดแล้วค่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ มันสาเหตุเกิดน่าจะเป็นที่เมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บต่อนะคะ เพราะว่า เขา ต้นพอต้นสูงนิดเดียวเขาก็รู้สึกว่าเขาจะไม่รอดก็เลยต้องถอนทิ้ง ก็เลยลงใหม่ ตรงนี้ลงหลายอย่างมากค่ะ ก็โรยๆเนี่ยนะคะเพื่อนๆโรยๆนะคะ ตรงนี้โรยๆมีกระเจี๊ยบละที่แน่ๆ แล้วก็มะเขือม่วง ที่เพื่อนเห็นอยู่ต้นๆนี้ก็เป็นดอกทานตะวัน ตรงนั้นนะคะ ก็เป็นฟักทองลูกผสมนะคะ ฟักทองทรงน้ำเต้าก็เหลือ หนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆ ทำคลิปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแตนกลับมาจากต่างจังหวัดเดี๋ยวแตนจะมา เด็ดไปแกงเลียงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวที่ถอนกิน เอ่อ เด็ดกินไปจน จนจะหมดแล้วค่ะ เราก็ลงใหม่ ลงต่อเรื่อยๆนะคะเพื่อน เราก็ไม่มีอะไรมากนะ บำรุงดินก็น้ำหมักที่เราทำนี่แหละค่ะ ตอนนี้แตนก็ลงนี่ค่ะ ต้นอ่อนนี่เป็นแตงกวานะคะเพื่อนๆ เป็นแตงกวา เป็นแตงกวา มะเขือยาวก็ไม่ค่อยมีอะ เหลือลูกเล็กๆแล้วค่ะ อันนี้มะเขือเปราะ กะเพรา เมื่อเช้าก็มีคนเอากะเพราไปแล้ว มะเขือพวง ตรงนี้มีพริก แล้วแตนก็เอาเมล็ดผักคะน้ามาโรยๆไว้ด้วยนะคะ แซมๆไว้ด้วยเนาะ ก็ปลูกผักผสมผสานนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้แตนก็โรยนะคะ มีที่ตรงไหนเราโรยได้เราก็โรยส้มโอ หลุดไปลูกนึงแล้วค่ะ แต่ทำหลุดเองนี่แหละ ไม่ตั้งใจ มะนาวเขาก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะคะ แต่ก็มาตัดเล็มตัดแต่งกิ่งไปนะคะ เหมือนเขาเหี่ยวเฉานะคะ ตรงนี้ ก็เลยตัดแต่งกิ่งไปค่ะ ฟัก ฟักยังคงอยู่ ตอนนี้เหลือสี่ลูก เอาออกไปลูกหนึ่งแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีตรงนี้อีกสองลูก นี่ อีกสองลูก เขาถูกแมงวันทองนะคะ มาเจาะ ตรงนี้อีกหนึ่งลูก ตรงนี้ขุดหลุมไว้เพราะว่าเราจะเอามะละกอมาลงนะคะ แต่เพาะมะละกอไว้ หลายต้นอ่ะ หนึ่งซองเลยค่ะ ก็รอเวลาเขาเกิดนะคะ ขุดหลุมไว้ก่อน ช่วงนี้ฝนเพิ่งหยุดไปก็ดินจะขุดง่ายหน่อยมะเขือพวงติดดอก อีกแล้วนะคะ ตรงนี้เราโรยมะละกอไว้ เดี๋ยวเราค่อยให้เขาโตแล้วก็มาถอนเขา นี่ ตรงนี้เป็น เอ่อ อะไรอะ นึกชื่อไม่ออกเลยแล้วเห็นไหม ชะอม ลงชะอมไว้ต้นละยี่สิบห้าบาท ซื้อมาสองต้น ส่วนตรงนั้นเป็นไปขอบ้านลุงเข้ามา ก็ไม่รู้จะปักขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็รอนะคะ สองต้น ผักข้างรั้ว กะเพราตัดขายได้เรื่อยๆนะคะ อาทิตย์หนึ่งเขามาเอาทีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนไปเราต้องรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพราะเดี๋ยวกลัวไม่มีคนดู สามีก็จะไปทำงานที่พัทยาอีกค่ะ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่อาจจะไปเยี่ยมเพื่อนๆช้าหน่อยนะคะ แต่ก็จะไปนะคะ